คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อุ้ย scatter 3โอ้โห โอ้ยคูณ6เข้าไปแล้วครับผม911ซอสสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับหัวสับรถครับผมวันนี้เราอยู่ในเกมขุมทรัพย์แห่งแอสเทคนะครับผมเราอยู่กันในหน้าเว็บของ Nigoal911 นะครับ วันนี้ เราจะมา ล่า free spin กันนะครับหรือ scatter นั่นเอง มีงบอยู่ที่839 บาทนะครับผม พอดีเป็นคนใจร้อนเทอร์โบเลยแล้วกัน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อยังไม่มานะ โอ้โหมาให้ลุ้น ยังได้อยู่ ต่อเนื่องไปโอ้โหวายใหญ่ขนาดนี้ต้องแตกหนักแล้ว อุ้ยคูณสี่เข้าไปแล้วครับผมอุ้ย โอ้หมดแล้วนะ หมดแล้วเด้อ ได้ไปทั้งหมด326นะครับผม นี่ขนาดจะไม่เข้า free spin นะเนี่ย อุ้ยเคมา โอ้ยยังได้อยู่ต่อเนื่องไป โอ้ยยังต่อเนื่องได้อีก แหมหมดแล้ว อะไรกันครับเนี่ย โอ้ หมุนนานซะด้วย โอ้หมุนนาน นี่เทอร์โบนะเนี่ย เหลือ500นะปรับ bet ลงหน่อยละกัน เดี๋ยวจะไม่ลุ้น เดี๋ยวจะไม่ได้ scatter เอา โอ้ โอ้ มาแล้ว ไปกันดีกว่าเรา หมุนฟรี10 รอบนะครับ ไป อย่านิ่งอย่านิ่งขอร้องเข้าแล้วโปรดอย่านิ่ง เข้าแล้วโปรดอย่านิ่งผมอยากจะดิ้นเต็มที่แล้ว อุ้ยยังนิ่งอยู่ โอ้ อย่าให้ข้างนอกมันแตกดีกว่านะ ขอร้องล่ะ อะไรกันครับเนี่ยเฮ้ย โอ้ รางวัลไม่กล้าไป เงินรางวัลรวมนะครับ อันนี้คือเงินรางวัลรวม 273 บาทในการเข้า free spin ครั้งนี้นะครับผม โอเคครับผม วันนี้นะครับ ใครอยากจะเล่นหรือใครสนใจเข้ามาเล่นอย่างนี้นะครับ เชิญเข้ามาได้เลย ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วครับผม หากใครชอบกดไลค์ ถ้าใช่กด love นะครับ เฮ้ย กดแชร์ วันนี้ขอลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย อย่าลืม subscribe นะ